อัตราดอกเบี้ย และ หก จำนวนเงินกู้ค่ะ
การแก้ไขในส่วนที่เป็นสาระสำคัญนะคะ ให้เราดำเนินการดังนี้ หนึ่งนะคะ ในกรณีที่เราเขียนหรือพิมพ์ข้อความนะคะ ไว้ไม่ถูกต้องนะคะ ให้ใช้วิธีขีดฆ่าข้อความที่ต้องการแก้ไขนะคะ ให้สามารถอ่านคำหรือข้อความเดิมที่เราได้ทำการแก้ไขไว้เนี่ยให้ให้ให้เห็นนะคะว่าข้อความเดิมเนี่ยเป็นข้อความยังไงนะคะ กู้เงินรายคนนะคะ หนังสือกู้เงินรายคนนะคะ ที่เราจะมีข้อควรระวังดังนี้นะคะ หนึ่งเราจะต้องระบุวัตถุประสงค์เงินกู้ ลงในหนังสือสัญญากู้ให้ถูกต้องนะคะ สองนะคะ ชื่อหนังสือสัญญากู้เงินของเราเนี่ยจะมีสองประเภทเท่านั้นนะคะ ก็คือหนังสือกู้เงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย หนังสือและหนังสือกู้เงินเพื่อเป็นค่าลงทุนในการประกอบอาชีพ การระบุอัตราดอกเบี้ยสัญญากู้เงินนะคะ เช่น สัญญากู้เงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ เราจะต้องบันทึกอัตราดอกเบี้ยสูงสุด สัญญากู้เงินเพื่อเป็นค่าลงทุนนะคะ ในการประกอบอาชีพเนี่ย เราก็จะบันทึกตามอัตราของชั้นดอกเบี้ยตามอัตราของชั้นลูกค้าหรือว่าตามโครงการที่ขอกู้นะคะ
ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างของสัญญากู้เงินนะคะที่เราเป็นระบุในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างจากสัญญาปกตินะคะสำหรับสัญญานี้นะคะแจ้งผลการพิจารณาอนุมัติเงินกู้เนี่ยทางผู้อนุมัตินะคะอนุมัติเงินกู้เป็นโครงการ ส่งเสริมและสนับสนุนสินเชื่อกรีนเครดิตนะคะ ซึ่งโครงการ ส่งเสริมและสนับสนุนสินเชื่อกรีนเครดิตเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนะคะทางโครงการเนี่ยกำหนดไว้ว่าถ้าเป็นลูกค้าประเภทบุคคลนะคะกู้นะคะก็จะมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ นะคะแล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นนิติบุคคลก็จะอยู่ในอัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ นะคะ แล้วก็เงื่อนไขเพิ่มเติมของโครงการนี้ก็คือว่าถ้าลูกค้านะคะมีในเรื่องของใบมาตรฐานนะคะของโครงการนะคะก็จะสามารถเอามาลดนะคะในเรื่องของดอกเบี้ยได้นะคะถ้าเป็นบุคคลนะคะก็จะลดในอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่งถ้าเป็นนิติบุคคลก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้า นะคะตรงนี้ก็เราต้องมาตรวจสอบนะคะว่าลูกค้า รายนี้เนี่ยมีใบมาตรฐานงานเนี่ยแนบมาด้วยไหมนะคะเราถึงจะมาระบุในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะ เคสนี้เนี่ยลูกค้านะคะมี ใบประกอบนะคะใบมาตรฐานนะคะประกอบนะคะแนบมาด้วยนะคะเราก็จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่งนะคะ
ประเด็นถัดมานะคะก็เรื่องของรายงานการประชุมนะคะ มีข้อควรระวังดังนี้นะคะ ที่เจอก็คือ จะไม่มีวาระการขอกู้เงินนะคะไม่มีวาระการมอบหมายให้ลงลายมือชื่อในการทำนิติกรรมสัญญานะคะไม่มีวาระการรับรองตารางกำหนดชำระหนี้ซึ่งพบว่า รายงานการประชุมของกรณีนิติบุคคลเนี่ยมักจะขาดวาระการประชุมดังกล่าวอยู่บ่อยครั้งนะคะซึ่งส่งผลให้การทำนิติกรรมเนี่ยไม่สมบูรณ์แล้วก็ทำให้การพิจารณาเอกสารเนี่ยล่าช้าออกไปเนื่องจากว่าเราจะต้องส่งเอกสารตัวนี้เนี่ยให้ไปที่สาขาเนี่ยเพื่อให้ทาง ลูกค้าผู้กู้นะคะแก้ไข ในหัวข้อตราสำคัญของนิติบุคคลนะคะลูกค้าเนี่ย จะต้องเราจะต้องให้ลูกค้าที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยประทับตราเสมอนะคะดังที่กล่าวไว้เบื้องต้นในเรื่องของนิติบุคคลที่ไม่สามารถทำการแทนได้ด้วยตัวเองนะคะตรงนี้เราก็ต้องตรวจสอบเงื่อนไขในหนังสือรับรองของนิติบุคคลนะคะว่า ให้ใครเป็นผู้รับมอบอำนาจในการทำการแทนนิติบุคคลและนิติบุคคลนั้นเนี่ยต้องมีการประทับตราไหมถึงจะทำให้นิติกรรมเนี่ยสมบูรณ์นะคะหรือนะคะไอ้ตราสำคัญนิติบุคคลเนี่ยก็จะมีอยู่ในเรื่องของข้อบังคับหรือระเบียบนะคะซึ่งในแต่ละข้อบังคับหรือระเบียบของแต่ละที่เนี่ยของนิติบุคคลนะคะก็จะมีการระบุว่าจะต้องประทับตราสำคัญของนิติบุคคลไหมซึ่งบางที่ก็ไม่ได้ระบุบางที่ก็ระบุถ้าระบุเราก็ต้องมีการ ปั๊มนะคะเพื่อให้นิติกรรมสัญญานั้นเนี่ยสมบูรณ์ ไม่เช่นนั้นแล้วนะคะถ้าเราไม่ได้ปั๊มตราสำคัญของบริษัทนะคะเราก็จะถือว่าไม่สมบูรณ์และเราก็ไม่สามารถนำมาบังคับได้นะคะ ทั้งนี้นะคะในหนังสือสัญญากู้เงินแล้วก็หนังสือสัญญาจำนองแล้วก็รายงานเบิกนะคะเอกสารเหล่านี้นะคะจะต้องถ้ามีการกำหนดให้ประทับตราสำคัญของนิติบุคคลเราก็ต้องประทับตราให้ครบด้วยนะคะการกำหนดชำระหนี้นะคะก็ข้อควรระมัดระวังนะคะในการกำหนดชำระหนี้เนี้ยก็จะต้องดูให้ตรงตามแหล่งที่มาของรายได้นะคะได้แก่รายเดือนรายไตรมาสรายปีนะคะ และกำหนดชำระงวดแรกเนี่ยจะต้องกำหนดชำระให้อยู่ในเดือนนะคะที่ทำสัญญานะคะมิฉะนั้นก็จะกระทบต่ออายุของสัญญาค่ะ ประเด็นที่พบในหลักประกันจำนองนะคะ ก็ที่เราจะเจอบ่อยๆนะคะในการทำงานพิธีการสินเชื่อนะคะก็จะมีอยู่ว่า จำนวนเนื้อที่ดินแล้วก็จำนวนเนื้อที่เนี่ยไม่เป็นไปตามที่ผู้อนุมัติกำหนดนะคะวงเงินจำนองไม่เป็นไปตามที่ผู้อนุมัติกำหนด จำนวนที่ดินไม่ครบนะคะวันที่สิ้นสุดสัญญาจำนองเนี่ยไม่ได้ระบุในสัญญาจำนองนะคะซึ่งเราเวลาเราได้รับเอกสารตัวนี้มานะคะทางผู้จัดทำนิติกรรมเนี่ยก็ต้องมีการตรวจรายละเอียดตรงนี้นะคะให้ให้ครบถ้วนนะคะถูกต้องเพราะว่ามันมีส่วนในเรื่องของความสมบูรณ์ในการทำนิติกรรมสัญญาแล้วก็การบังคับใช้ในการบังคับตามกฎหมายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะของนิติกรรมหลักประกันจำนองนะคะ อย่างตัวอย่างนี้นะคะที่ที่เราเอามาให้ดูนะคะก็จะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่นิติบุคคลกู้เงินนะคะ อันดับแรกที่ผิดพลาดเนี่ยเราเจอแล้วว่า เคสนี้เนี่ยใช้หนังสือสัญญาแบบพิมพ์นะคะประเภทของแบบพิมพ์เนี่ยไม่ถูกต้องตามประเภทของลูกค้านะคะ นิติบุคคลเคสนี้เขาใช้หนังสือ ประเภทของสัญญากู้เนี่ยเป็นหนังสือสัญญากู้เงินเพื่อเป็นค่าลงทุน สิบสองจุดศูนย์เจ็ด นะคะซึ่งจริงๆแล้วนิติบุคคลเราจะต้องใช้หนังสือสัญญากู้เงินเพื่อเป็นค่าลงทุนเฉพาะของนิติบุคคลของผู้ประกอบการนะคะเลขที่ สามศูนย์หนึ่งจุดศูนย์สองจุดหนึ่งศูนย์ ค่ะ ในสัญญานี้นะคะที่พบว่าผิดพลาดก็คือเราเห็นนะคะว่าตัวนี้ผู้กู้เป็นนิติบุคคลเนาะ ทีนี้นิติบุคคลการลงลายมือชื่อเคสนี้เนี่ยเขาให้ ผู้ที่ลงลายมือชื่อเนี่ยเป็นเพียงรายเดียวนะคะ แล้วก็ไม่มีการประทับตราสำคัญของบริษัทด้วย เคสนี้เป็นการกู้โดยนิติบุคคลแต่ว่าใช้ที่ดินของบุคคลมาค้ำประกันนะคะ มาจำนองเป็นประกันหนี้ให้ ข้อสังเกตเวลาเราสังเกตนะคะในหนังสือสัญญาจำนองเวลาเราตรวจนะคะให้เราดูที่ตรง ถอดตรงหนังสือสัญญาจำนองนะคะข้อที่หนึ่งนะคะเราจะดูว่า รายละเอียดตรงนี้นะคะอย่างเคสนี้เนี่ยเขาระบุว่าผู้จำนองนะคะ ผู้จำนองคือบุคคลนะคะ ส่วน ผู้จำนองตกในในในข้อหนึ่งนะคะดูข้อความนี้นะคะผู้จำนองตกลงจำนองที่ดินแปลงที่กล่าวข้างบนนี้ทั้งแปลงแก่ผู้รับจำนองเพื่อประกันหนี้ทั้งหลายของตรงนี้นะคะที่วงไว้ให้ดูนะคะ ของเนี่ยเขาในหนังสือสัญญาจำนองระบุว่าเป็นของบุคคลแต่ที่เราดูกันเบื้องต้นเมื่อกี้เคสนี้คือผู้จำนองเนี่ย เป็นบุคคลจำนองเป็นประกันหนี้ให้กับนิติบุคคลนะคะซึ่งเคสนี้นะคะนี่คือข้อผิดพลาดที่เราเจอนะคะอันนี้ต้องเป็นข้อผิดพลาดที่มักจะพบกันบ่อยๆอันนี้เราต้องสังเกตให้ดีนะคะว่าใครเป็นผู้จำนองแล้วก็ประกันหนี้ให้กับใครนะคะ นี่นะคะตรงข้อตกลงต่อท้ายก็มีการระบุที่ไม่ถูกต้องเช่นกันนะคะก็คือบุคคลนะคะจำนองให้กับบุคคลซึ่งไม่ถูกต้องแล้วนะคะตัวนี้ และสุดท้ายก็คือ ผู้รับมอบอ่าตรงตัวลูกหนี้นะคะตรงในข้อตกลงต่อท้ายเนี่ยลูกหนี้ที่ลงนามเนี่ย ต้องเป็นผู้รับมอบอำนาจ ของจากหนังสือรับมอบอำนาจจากนิติบุคคลนะคะแล้วก็มีการประทับตราซึ่งเคสเนี้ยไม่ได้มีการประทับตราสำคัญของบริษัทนะคะก็ถือว่า ทำให้นิติกรรมสัญญาจำนองเนี่ย ไม่สามารถบังคับได้ในกรณีถ้าเกิดมีการฟ้องร้องนะคะต่อมานะคะก็เป็นตัวอย่างของกรณีบุคคลนะคะเป็นผู้กู้แล้วก็นิติบุคคลเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ เคสนี้นะคะได้นำนสสามกนะคะมาจำนอง เดี๋ยวเรามาดูในหนังสือสัญญาจำนองเป็นประกันนะคะ ในหนังสือสัญญาจำนองเป็นประกันเนี่ยระบุว่า บริษัทนิติบุคคลจำกัดนะคะโดย ใครนะคะเป็นผู้จำนองนะคะ เรามาดูตรงข้อผิดพลาดที่เรากล่าวไปเบื้องต้นเนาะตรงข้อหนึ่งนะคะที่เป็นการ ผู้จำนองเนี่ยตกลงจำนองที่ดินแปลงที่กล่าวข้างบนนี้นะคะทั้งแปลงผู้รับจำนองเพื่อเป็นประกันหนี้ทั้งหลายของเห็นไหมคะนี่คือข้อผิดพลาดก็คือเคสเนี้ยก็คือเป็นบริษัทมาประกันหนี้ให้กับบริษัทซึ่งก็ไม่ตรงตามเงื่อนไขตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าบริษัทเนี่ยจำนองให้กับบุคคลนะคะ อันนี้คือข้อผิดพลาดนะคะที่ที่ที่เจออันนี้ให้เราสังเกตและข้อตกลงต่อท้ายก็เช่นกันนะคะที่เราต้องสังเกตก็คือ เป็นข้อตกลงต่อท้ายหนังสือสัญญาจำนองระหว่างบริษัทนิติบุคคลจำกัดนะคะเป็นผู้จำนอง แต่ข้อความที่มาประกันหนี้นะคะเห็นไหมคะเขาระบุว่ามาประกันหนี้ให้กับ บริษัท นิติบุคคลจำกัดเช่นกันซึ่งในเคสนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าเราจะต้องระบุถึง การประกันหนี้ให้กับบุคคลนะคะ ตรงลูกหนี้นะคะในการลงนามเนี่ยในในฐานะลูกหนี้ก็ต้องลงนามเป็นบุคคลนะคะแล้วก็ไม่มีการประทับตานะคะ ในเรื่องของวันสิ้นสุดสัญญาจำนองนะคะที่ระบุนะคะในข้อตกลงต่อท้ายเราจะต้องระบุเราต้องดูให้ดีนะคะที่เคยบอกไว้ว่าเคสที่เรามักจะพบบ่อยๆคือบางที่เนี่ยไม่ไม่มีการระบุวันที่สิ้นสุดสัญญาจำนองในข้อตกลงต่อท้ายนะคะ ซึ่งการระบุวันที่สิ้นสุดสัญญาจำนองเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่าวันที่สิ้นสุดสัญญากู้เงินนะคะแล้วก็เป็นไปตามความสมัครใจของลูกค้าของผู้จำนองนะคะถ้าผู้จำนองยินยอมนะคะสามารถกำหนดได้ถึงยี่สิบปีหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะในการขึ้นวงเงินจำนองนะคะหลังจากวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นต้นไปนะคะธนาคารกำหนดไว้ว่าเราจะต้องจัดทำข้อตกลงต่อท้ายสัญญาจำนองนะคะที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมให้เป็นไปตามกฎหมายใหม่แล้วนะคะแล้วก็แนบบันทึกการขึ้นวงเงินจำนองให้เป็นไปตามคู่มือการปฏิบัติงานสินเชื่อนะคะเล่มสี่ว่าด้วยหลักประกันเงินกู้ด้วยนะคะประเด็นต่อมาที่พบนะคะในเรื่องของการใช้แบบพิมพ์ข้อตกลงต่อท้ายหนังสือสัญญาจำนองนะคะไม่ถูกต้องนะคะก็จะพบว่า จะมีการใช้แบบพิมพ์ข้อตกลงต่อท้ายสัญญาจำนองเนี่ยนำกรณี ที่ดินจำกรณีจำนองที่ดินเพื่อค้ำประกันหนี้เนี่ยไปใช้ในเอกสารแบบพิมพ์ของข้อตกลงต่อท้ายในการออกหนังสือสัญญาค้ำประกันชสามห้านะคะซึ่งผู้จัดทำนิติกรรมเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะคะในการใช้แบบพิมพ์ตัวนี้ด้วยแล้วก็การตรวจสอบเอกสารด้วยนะคะส่วนประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่พบใน ในเรื่องของหนังสือสัญญาค้ำประกันนะคะก็จะพบในเรื่องของการอ้างชื่อสัญญากู้เงินที่ไม่ตรงนะคะแล้วก็การลงนามการกำกับแก้ไขนะคะที่ไม่มีการลงนามกำกับไว้ในการกรณีแก้ไขในสัญญา ค้ำประกันนะคะประเด็นของการค้ำประกันบสยนะคะที่พบก็คือในเรื่องของการอ้างชื่อสัญญากู้เงินนะคะใช้ไม่ถูกอ้างอ้างไม่ถูกประเภทของสัญญากู้นะคะแล้วก็การฝากเงินค่าธรรมเนียมนะคะ มักจะพบว่าสาขาเนี่ย มักไม่เก็บเงินฝากลูกค้าไว้เพื่อเป็นหักเป็นค่าธรรมเนียมให้กับบสยในแต่ละปีนะคะซึ่งอาจจะทำให้การส่งค่าธรรมเนียมตามหนังสือค้ำประกันของบสยเนี่ยนำฝากไม่ครบตามอายุสัญญาค้ำประกันได้ค่ะการประกันวินาศภัยนะคะ ให้เป็นไปตามวิธีปฏิบัติของธนาคารนะคะดังนี้ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจะต้องทำประกันวินาศภัยนะคะโดยเราดูได้จากคู่มือนะคะสชเล่มสี่ คู่มือสินเชื่อเล่มสี่นะคะบทที่ สองศูนย์หนึ่งจุดศูนย์สามจุดศูนย์สี่ สิ่งปลูกสร้างตามแปลนนะคะเราดูได้จากคู่มือสินเชื่อเล่มสี่เช่นกันบทที่ สองศูนย์หนึ่งจุดศูนย์สามจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ เครื่องจักรนะคะเราก็ดูได้จากคู่มือสินเชื่อเล่มสี่นะคะบทที่ว่าด้วย สองศูนย์หกจุดศูนย์สอง นะคะ ก็สิ่งเหล่านี้นะคะในการจำนองทั้งที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่สิ่งปลูกสร้างตามแปลนนะคะแล้วก็เครื่องจักรธนาคารได้กำหนดไว้ว่าเราจะต้องมีการทำประกันวินาศภัยค่ะประเด็นเงื่อนไขอื่นๆนะคะก็ มีข้อควรระวังเช่นกันนะคะดังนี้ กรณีให้นะคะลูกค้าสมัครกองทุนทวีสุขนะคะข้อความที่ว่าให้เนี่ยก็ต้องมีการทำหลักฐานนะคะยืนยันว่าลูกค้าได้สมัครแล้วนะคะถึงจะครบตามเงื่อนไขนะคะ ให้แนะนำนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นให้แนะนำลูกค้าให้โอนรายได้นะคะผ่านธกสนะคะคือเราก็ต้องมีหลักฐานในการยืนยันว่าลูกค้าเนี่ยได้เราเนี่ยได้แนะนำลูกค้าในการทำโอนเงินผ่านธกสแล้วนะคะซึ่งจะทำหรือไม่ทำนั้นหรือไม่เนี่ยก็เป็นการตัดสินใจของลูกค้าด้วยนะคะ และกรณีสุดท้ายนะคะกรณีควรแนะนำนะคะลูกค้าทำธุรกรรมผ่านธกสนะคะ คือเราจะแนะนำลูกค้าหรือไม่แนะนำก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้อนุมัติเช่นกันค่ะเคสนี้ค่ะสำหรับหัวข้อเรื่อง